สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวจากนครราชสีมากันครับ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สร้างเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบัน บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดเคลื่อนที่ ที่วัดซับใต้คุณาราม หมู่ที่ 7 ตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา กิ่งกาชาดอำเภอสีคิ้ว ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน กลุ่มพลังมวลชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชน ร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยมีนายสมชายอัมพันการ นายอำเภอสีคิ้ว กล่าวต้อนรับ และแนะนำหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ นายสุเทพหลันจันทึก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกฤษณา กล่าวรายงานข้อมูลตำบล สภาพปัญหาและความต้องการของประชาชน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มอบนโยบายข้อราชการ พร้อมแนะนำให้ประชาชน รับบริการต่างๆ จากส่วนราชการที่มาร่วมออกหน่วยบริการประชาชน จากนั้นเป็นการมอบทุนอุปการะจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 9 ราย รายละ 3,000 บาท มอบพันธุ์ปลาของสำนักงานประมงจังหวัดนครราชสีมา จำนวน 50 ชุด โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกฤษณา และกำนันตำบลกฤษณาเป็นผู้แทนรับมอบ และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา จำนวน 100 ชุด ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมายังได้พบปะประชาชน และเยี่ยมชมการให้บริการของส่วนราชการภายในบริเวณงาน รวมทั้งหน่วยบริการจัดทำบัตรเคลื่อนที่ของกรมการปกครอง ที่ให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน หน่วยถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่ ซึ่งนำคณะโดย นางสุวาพรเสภาศรีราพร ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา และชมควายสวยงามที่มาจัดแสดงโดยการสนับสนุนของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมปล่อยพันธุ์ปลา และร่วมปลูกต้นไม้เพื่อเป็นที่ระลึก ปราโมท ฐิติวงศ์ฤทธิ์ สวทนครราชสีมา รายงานครับ
ตอนนี้เนี่ยผลคีโมยังไม่ออกว่าเป็น negative ที่รับกับคีโม ก็อาจจะอยู่ และอายุ หมอไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณ